สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ป้าพรพาทุกคนมาเดินเที่ยวตลาดนัดกันนะคะตลาดนัดนี่คือตลาดนัดหนองหญ้าไซนะคะหนองหญ้าไซเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีนัดวันพุธกับวันอาทิตย์นะสองวันและนี่เป็นวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชมก็มีเป็นนัดเย็นนะคะก็เริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมงสามโมงเย็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมคะ ตรงนี้ก็เคยเป็นนัดเก่านั่นแหละนัดตรงที่เขาตั้งเดิมนั่นแหละแต่ว่าเขาได้ทำใหม่ก็คือเขาขยายแล้วเขาก็เทปูนเนี่ยปูนเนี่ยเป็นปูนหมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะขยายพื้นที่กว้างมากขึ้นเลยนะคะแล้วก็มีเซเว่นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็โอ้โหซอยเยอะแยะมากมายไปไปเดินข้างในตลาดนัดกันเลยค่ะตลาดนัดของเรานะคะตลาดนัดวันนี้มีของกินมากมายของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมคะ อืม นี่ แล้วก็จริงๆแล้ว เอ่อทั้งวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธน่ะเยอะทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชม มีนัดร้านค้าเยอะทั้งคู่แหละทั้งทั้งวันทั้งสองวันแหละใครจะมาเดินวันไหนก็สะดวกวันไหนก็มานะคะคุณผู้ชมตอนตอนก่อนป้าพรเคยทำคลิปทีหนึ่งแล้ว มาเป็นวันน่าจะเป็นวันพุธคุณผู้ชมตอนนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะที่ตั้งก็คือที่ตั้งที่เดียวกันนั่นแหละค่ะอยู่ตรง ตรงหน้ากับสถานีเอ่อตรงหน้าอำเภอนะคะหน้าอำเภอหนองหญ้าไซนั่นแหละ อยู่ตรงข้างหน้าอำเภอหนองหญ้าไซเลยนะคะ ที่จอดรถเยอะแยะนะคะมีที่จอดฟรีไม่ฟรีค่าจอดรถก็สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยลองหาดูนะคะคุณผู้ชม นี่ อ่าจับกันยาวๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะ อ่าป้าพรชอบกินวุ้น ป้าพรจะต้องมาซื้อวุ้นร้านนี้ นี่ร้านขนมร้านนี้นะคะสิบห้าบาทกับสิบบาท เปียกปูนสิบบาท เปียกปูนเนี่ยสิบบาทนะคะนี่เปียกปูนสิบบาทถ้าพวกนี้สิบห้าบาท เอาวุ้นเอาให้หน่อย สองกล่อง อืม
ข้าวเหนียวหนึ่งไหนเพิ่มเปล่า
ให้เขาใส่ถุงเลย
ผสมเนาะเลือกได้เลยจ้าเปียกปูนสิบบาทอย่างอื่นยี่สิบจ้า
ค่ะนี่ร้านขนมหวานนะคะนะขนมหวานถูกมากเลยสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทอ๋อ กล่องละเท่าไหร่นะ กล่องละเท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบจ้า เปียกปูนสิบบาทอย่างอื่นยี่สิบ
อ๋อ อ๋อ เอาแก้แก้ข่าวเปียกปูนสิบบาทนะคะแล้วก็อย่างอื่นยี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชม อ่าประมาณนี้นี่ไปเราก็เดินต่อไปมีของขายมากมายเลยนะคะ ทั้งผักทั้งเนื้อหมู เนื้อวัวทั้งไก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชม หัวหอมกระเทียม เออปลาสด นะคะ อืม อ่าไส้กรอก นะคุณผู้ชมผักสดๆเลยนะคะนี่ อ่าตรงนี้เราก็เดินนะข้างบนนี้จะเป็นหลังคานะคะเดินแบบสบายๆเลยนะคะไม่ไม่ไม่มีแดดนะคะ เดินในนี้ก็ไม่ร้อนนะคะคุณผู้ชม กะปิปู ปูนาดองนะคะคุณปานะปูนาดองนี่ กับข้าวสำเร็จนะคะคุณผู้ชม
ต้มไก่ร้อนๆเลยจ้า
ต้มไส้เนื้อนะคะ โอ้อ๋อ
เออนั่นแหละได้แล้ว
ล่ะมันไม่รู้เลยนะ อืม อ่ะคราวนี้นี่ก็เป็นกับข้าวสำเร็จนะคะคุณผู้ชมอยากจะกินอะไรก็ สั่งได้เลยนะคะ เอ่อนี่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย อืม จริงๆแล้ว เขาทำเป็นซอยอย่างนี้เราก็เดินสะดวกนะคะคุณผู้ชมเดินเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายก็ไปทางที่ต้นคลิปนะคะแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปจะมีร้านค้าอีกนะคะ คุณผู้ชมอืม อืม ในในในแผงลอยนี่เขาก็มีนะคะมีร้านค้า ของทะเลก็มีนะคะกุ้งกุ้งนี่ถาดละร้อย ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับนะ
อ๋อ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ปลาหมึกก็มีคุณผู้ชม อ่าแล้วก็จะมีผลไม้ก็มีนะคะคุณผู้ชมคะทุเรียน ซื้อปลาไป ต้ม อ่ะ อ่านี่ปลาแดดเดียวก็มีค่ะคุณผู้ชม
จานห้าสิบจ้าข้าวจานห้าสิบจ้า โอ้ตักจานห้าสิบ
อ่าเลือกเอาเลยนะคะจานละยี่สิบสามจานห้าสิบนี่
ปลาอะไร
เลือกปลาเลย
กินอร่อยค่ะ
ไอติมอร่อยค่ะ <laughs> นี่เป็ดสดนะคะ เป็ดสดลาบ นี่หูว่าหมู อ่า ขนมนะคะ ซื้อน้ำ สับปะรดแก้วหนึ่งค่ะ นี่น้ำน่ากินไหมอ่ะ น้ำสับปะรดคุณผู้ชมยี่สิบบาท อ่า วันนี้ก็ดูไปนะคะคุณผู้ชมดูเพลินๆเลยค่ะคุณผู้ชมแบบเยอะมากร้านค้า มีตามซอยไปแล้วก็คุณผู้ชมก็เดินตามซอย เลี้ยวซอยซ้ายซอยขวาก็ เยอะค่ะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ร้านหมูสด ร้านหมูสด
อ๋อลงเท่าไหร่ครับ
โดนัทก็มีนะคะคุณผู้ชม อ่า อันนี้จะเป็นเป็ดพะโล้ อ่าอันนี้เป็นไก่สดนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาเดินนี่มันก็แบบว่า มีเกือบทุกอย่างแหละ เกือบทุกอย่างแหละคุณผู้ชม เดินเพลินๆเลยค่ะคุณผู้ชมมาเดินผลไม้ก็มีเยอะค่ะคุณผู้ชมหลายร้านอยู่นะคะปลาทูเงี้ยไข่เป็ดไข่ไก่ ขนมจีน มีเห็ด ไม่หวานอ่ะ เหรอ ไม่มีไม่มี หมูเค็มก็มีนะคะ
ย่างชิ้นย่างอร่อย
เสื้อผ้าก็มีนะคะ คุณผู้ชมก็ต้องเดินเข้าไปข้างท้ายๆนะคะ ถึงจะเจอเสื้อผ้า เสื้อผ้าจะอยู่ด้านใน ข้างหน้าจะเป็น เอ่อ ของกินนะคะ เป็นพวกกับข้าว ผัก แต่ด้านในด้านหน้านี้จะเป็นเสื้อผ้าละค่ะ เนี่ย เสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่นะคะ
เลือกดูเลยครับผมเลือกเลยกระติกน้ำแข็งจับมาเลยแม่ใบใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้ร้อยเก้าสิบ
มีดก็มีนะคะคุณผู้ชมคะ มีแบบสารพัดเลยทุกอย่างอ่ะคุณผู้ชม เออ หอยแครง หอยแครง หอยแมงภู่หอยลาย ร้านนี้จะเป็นตระกูลหอยนะคะ อืม ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็โอเคนะคะ มาเดินเที่ยวตลาดนัดด้วยกัน คุณผู้ชมได้อะไรไปบ้างอ่ะ ป้าชอป้าพรได้ขนม ได้วุ้น ได้น้ำสับปะรด เออ ค่ะ ก็ประมาณนี้โอเค คุณผู้ชม ขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็มาเดินตลาดนัดด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ